สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดวนจะมารีวิวน้อง หมีชมพูนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า MoschinoToy Bubble Gum Bubble Gum นะคะอ่ะ ตัวนี้จะมาในรูปแบบของ Toilet นะคะ ตัวนี้นะคะ ปกติตัว Moschino Toy ที่เป็นตัว สีเหลืองเนาะที่ออกมาตอนแรก ตัวนั้นจะเป็น Perfume สีดำของผู้ชายที่เป็นบอยน้องหมีเหมือนกัน อันนั้นก็เป็น perfume นะคะ อ่ะลักษณะขวดเขาก็เหมือนเดิมเนาะ ขวดใสน้ำสีชมพูนะคะ แล้วก็ฝาฝาขวดก็จะเป็น น้องหมีชมพูแบบนี้นะคะ นี่นะคะ น่ารักมากนะคะ ในส่วนของกลิ่นเขาเนาะ กลิ่นเขาเนี่ยก็จะแนวแบบ Floral Fruity นะคะ กลิ่นหอมน่ารักมาก วันนี้ได้ลอง test ไปนะคะ ดวนฉีดตั้งแต่ตอนช่วงประมาณเที่ยงเนาะ ช่วงตอนนี้กี่โมง ฉีดตอนเที่ยงนะคะ เที่ยงนิดๆนะคะ ตอนนี้ทุ่มสามสิบแปด ดวนฉีดใส่ที่เสื้อนะคะ ยังได้กลิ่นอยู่ก็คือหยิบเสื้อมาดม ตัวที่เราใส่อยู่นี่เนาะ ก็ยังคงได้กลิ่นอยู่นะคะอ่ะสำหรับการฉีดที่ผิวแล้วก็มีฉีดที่ผิวที่ ข้อพับที่แขนเนาะ ก็คือตอนนี้กลิ่นจางแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติใครที่ฉีดน้ำหอมที่ตัวแล้วรู้สึกว่าไม่ทนเนาะ ดวนแนะนำให้ฉีดที่เสื้อผ้านะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของเรื่องกลิ่นเขาเนาะ เรื่องกลิ่นเขานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของแนวพวกผลไม้ที่มีความหวาน ไม่ว่าจะเป็นพวก เอ่อส้ม ส้มมะนาว หรืออะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าจะมีส้มที่แบบเป็นส้มที่มีความหวานหน่อยนะคะ แล้วก็กลิ่นก็จะแนวพวกหมากฝรั่งนะคะ แล้วก็มีกุหลาบนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวกลูกพีช อบเชยนะคะอ่ะอันนี้ดม ถ้าดมจากขวดเลยจะได้กลิ่นหมากฝรั่งชัดเจนมากเลยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยพวก ขิงอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อเพิ่มความซาบซ่าให้กับกลิ่นนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยในส่วนของตัว พวกชะมดนะคะ แล้วก็ไม้สีดานนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความ ทนของน้ำหอมที่เวลาเราฉีดไปมันจะมีความทนเนาะ ถ้าให้ดวนเปรียบเทียบว่ากลิ่นนี้มีลักษณะแบบไหนเนาะ เมื่อกี้อ่านโน้ตให้ฟังแล้ว ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะ กลิ่นนี้ก็จะมีความหอมน่ารักนะคะ ตัวนี้นะคะ น่ารัก มีความหวาน แต่ว่าแกมไปด้วยความ เอ่อ เป็นผลไม้นิดๆนะคะ แล้วก็ติดมาด้วยความพวกอบเชย แล้วก็พวกไม้ซีดานที่จะได้กลิ่นแบบ ติดผิวเรานิดนึงเนาะ มันจะเพิ่มความทน สำหรับใครที่ชอบกลิ่นหวานนำก็แนะนำตัวนี้ไม่ได้เป็นหวานเลี่ยนนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ กลิ่นใช้ง่ายนะคะ ขวดน่าสะสมด้วยนะคะ น้องหมีนะคะ ใครหากันอยู่สอบถามได้เลยนะคะ อ่า วันนี้ดวนมารีวิวให้ฟังสั้นๆแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ